สวัสดีครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ มื้อนี้มาเลาะดงเลาะป่าคือเก่าครับผม บ่าวบอยเพิ่งมาฮอดครับ แม่แม่
เอาเอามาโศกกันนะ
ทีมงาน
เอามาโศกกันนะถึงมาหอด
แม่แม่ทีมงานเพิ่นมาแล้วครับผมพี่น้องโอ้พี่สีพอแล้วครับ
นั่น นั่นแม่สี
เอา ฮะ
พี่สีพอแล้วครับ
แย่เข้าไปอีกเด้อ
นะครับพี่สีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
แย่เข้าไปอีก
แม่กิดครับแม่กิด
จ้าสวัสดีจ้า
นะ แม่กิดมา แม่นิดนั่งตากแดดครับแม่นิดครับ
มาหาเล่นป้า เออ ค่ะ
นะครับผม
อาบแดดติ
อาบแดดครับเมื่อคืนนี้เพิ่นหนาวครับ
น้ำตัวมีผู้กอดเพิ่น
อาบแดดมื้อนี้อาบแดดบ่มีโฮม
ว่าแม่จิ๊กโกยมันนี่แหละ นอนเดือดเอ้ย เป็นตะลมดีกว่า
บ่ได้เสียเหงามันบ่เอา
กับผมมื้อนี้สีสุกสีมานบ่เดี๋ยวจังได้ไปติดตามกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกหม่องทุกบอนครับผม
เอาแต่ต้นขางสายที่นี่ว่าอืมอืม
เดี๋ยวไปติดตามกันครับบ่บ่จะได้มันบ่ครับผมมื้อนี้ครับ
มันมัน เออ แม่บ่ได้ว่า
ใส่แม่
บ่แม่น
เอานี่ดีหัวมันบ่แม่นโอ้บ่แม่น
บ่แม่นเงินบ่แม่นหามันก็
อีหยังก็แม่ แม่นะครับ เพิ่นว่ายายสิมานอนทุกมื้อแต่ว่าให้ยายไปเพลแล้ววะ
น่ะ ไปส่งเพิ่นบ่บัดนี้
ไปส่งเพิ่นทุกมื้อโอ้ได้แล้วครับ
อ้าว
หัวมันแซงครับ
อุ้ยนี่เด้ลงอีกแล้ว
อ่ะอันนี้บ่แม่นบ่
ก็แม่นตัวนี้ก็แม่น
ว่าจังไดแล้วผู้เฒ่าเราเคยทำบุญ บ่คิดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดก็คือพอคือจ้ะ
แม่นเลย
สิถาม
ก็ขึ้นหอดหมู่อยู่วัดติเนาะคือเฮาแล้วขึ้นหอดแต่มันเสะ
เคยเข้าวัดธรรมะธรรมโม
ระวังระวัง เบิ่งจอเบิ่งหัวมันก่อน
เฮาล่ะขึ้นหอดแต่มันเสะ
นาน
อ้าวอยู่นี่ไปไสล่ะคือหายล่ะ
นี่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 
ตาบ่ดี
โอ้ สีคือหมาแท้ คุณนะ
หมาแต่เช้าแท้เนาะบัดนี้
<laughs>
สวยมากสิเป็นจังได๋เนาะ
สร้างมันว่าแต่ได้ได้ช่วงเช้า
ใครล่ะ
สายสร้างมันโอ้ยลุกอยู่ลุกอยู่ลุก แกอยู่เด้พี่สี
เอ้า
แกอยู่แกอยู่
โอ้เพิ่นนี่พ่อสนามมันละบัดเอ้าเอ้า
คือนิ่ม มันก็เป็นนิ่มแห้ง
นั่นเห็นบ่
เป็นหยังจะว่าพ่อสนามมันติ
นั่น
หันหน้าเขาเงา
นั่นได้แล้วครับพี่น้องครับ นี่
มัน
เอาดึงมาขึ้นบ่ โอ้ย
หัวงามอยู่ มันบ่มีมันใหญ่ดอกครับผมพี่น้องช่วงนี้
เช้านักหลายลูกหลาน
เอาซ้ำนี่มีแต่ซ้ำนี่ครับผมพี่น้อง
บ่ได้
ถ้าอยากได้ก็สั่งเลยนะครับแต่ว่ากะสิเศร้ารับแล้วล่ะวะ <laughs> มันบ่มีพี่น้องมันหายากแฮง
ขึ้นบ่ อืม
หาใส่นี่เพิ่นรอรับเพิ่นแล้วล่ะครับผมพี่น้องติดนี่เพิ่นสิบห้าโล
อืม
หาหาอยู่สองเดือนบ่
<laughs> โอ้ย หมดสุคนห้าคนหกคน
อืม
ร่วมกันได้สามสี่โลนึงพี่น้องขึ้นเบิ่งรถครับตัวที่ได้
กูละครึ่งโล
ได้พูละเครื่องกิโลต่อมือครับผม
ปีนี้มันก็ต้องเกิดอีก
จริงหนึ่งน้อยๆพี่น้อง มีหัวบ่ครับ เว้ย ใช่หรอหัว หัวมันอยู่ไหน โอ้มาแล้วครับ อืมหัวหนึ่ง มันเหนียวดีนะครับผมช่วงนี้ พออีกแล้วครับ
ว่าสิเอาบ่
ข้างในจะมานั่งแดดโอ้ข้างในจะมานั่งโฮม หัวงามนี่นี่พี่สี
งามบ่
นั่น
ใช่ล่ะ
ใส่กดมัน <laughs> งามอยู่งามอยู่
พอผมหาใช่
นี่พี่น้อง หัวฉวยๆเลย ครับ นี่ครับผม
โอ้ยอยู่ในถุงมันไปหามันอยู่
สองติง
เขาก็พ่อสองอัน
สองติงอ้อนี่ก็แม่นบ่นี่ แม่นบ่
ของกระพ่อนี่น้อยของกระพ่อนี่น้อย
อยู่ในเซ่ฟังเซ่ผลงานไปอีก
พ่อมันปลูก แล้วก็น้ำไออยากได้มันใหญ่
อืมพี่น้อง
อืม
อ่ะอยู่ในฟังเซ่มองห้องเอาหัวใหญ่ๆแต่
จะชื่อว่าคนก็พ่อสองปีนั่นในบ่นั่นนั่นนั่น
<laughs> แม่ คือหำลิงแท้
โอ้ย ซ้ำนั่นก็เอามาโซ่อยู่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ่าๆเบิดแนวโซ่ละเด้อ เพราะว่าไม่ใช่สม ดังหำดินกับโซ่
สอง
ว่าหยัง เอาจะทำงานธนาคาร
ก็บ่แม่นว่าสิไปขอได้เด้ ของก็ยืมเต็มตาเจ้าของแล้ว
เจ้าทำงานธนาคารมันก็
สองติงนี่แห้งสีงามนี่พี่น้อง
โอ้แม่จันสี
เนาะเนาะเนาะ
สองสามหักมาเริ่มเทิมเลย
โอ้
จริงเหมือน
สวัสดีครับบ่าวดินขอสวัสดีแม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านตลอดจนพ่อพี่น้องทาง YouTube ครับ
นี่บ่ลง
วันนี้บ่าวดินบ่าวบอยแม่แม่เพื่อนนะครับ
จ้า
มาหา
หัวใหญ่ๆหัวใหญ่ๆนะแม่
แซงครับ โมโหสิได้บ่ครับมื้อนี้มาสวยๆไปเพิ่งไปส่งยายไปเพนครับ
เทศเอา เทศอาอยู่ในหัวใหญ่ก็ได้
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
เออโอ้
ผ่านมัน
แม่คิดครับ
จ้า
บ่าวบอยครับ
จ้า
สวัสดีครับ
บ่บ่บ่ตัดเบิ่งหัน
บ่าวโจแม่สีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อ่าปุ่นสาภากันนั่งในหุ่นอ้าม
เอาอีแม่คืองัดขึ้นงัดขึ้นแท้
ครับครับ
เขาบ่เฮ็ด
ครับนั่งเลยครับ
คือเพิ่นเนาะ
คุณแม่เมย์คนสวยคร
ท่วงแต่หมู่ระวังเพิ่นเมียนนั่นเท่านั้น
ับอ้าวสาวหมวกแดงอ้าวสาวน้อยหมวก
เออ
เนาะม่อ
แดง
ช่วงละตาล
นี่ม่อนี่อาบแดดค่ะ
หยุดแน่ละเสียม
อาเบียดไปหาสาวต่างชาติบ่ เออเอาหมองนี้ว่าแม่นหมองนี่มาคน
อาบแดด
ครับมาอยู่น้ำกันครับพี่น้อง
ว่าจังไดเกาะ
ว่าแม่นหมองนี่แล้วมาคน
โอ้แก่นแก่นนี่พี่น้องเอ้ยสวัสดีพ่อโอ้ย
นี่เด้ตัววางกระตาเจ้าเบิ่ง
เนี่ย
เออ
บ่แน่เด้ทั่วไปทั่วมาฟุกเห็นว่าตาบอยมันจับลงมันพอ
เออ
นั่นเห็นหัวแล้วครับผมน้องครับพี่น้องครับ
เอ้า
สวยด้วยแม่เด้อ
ใหญ่จังเลย
เนี่ยต้องกิน
นี่บุญใหญ่ก็ใส่เสียงซอยนี้ได้แม่
จ้า
ใส่เอฟเฟกต์ซอยน้ำเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วหัวแรกหัวแรก
อีดีเด้ โอ้
โอ้
สวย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 
สวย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 
อีดีได้บาวโจย่ายกลนี่ย่ายกับพ่อข้านมัน
นี่ครับ
ว่าเบิ้งเสียข้านมันหลุดอืม
นี่ครับ
โอ้ย ไปตี
สิ่งหยังซั่นน่ะคือหยังน่ะ
อีกอันหนึงครับพี่น้อง
เสียงไฟอื่น
ว้าย
เห็นหรือเปล่าแม่
เห็นแล้วมันไม่นิด อืมหวานคืน เพราะว่าเหนียวเหนียวจ้ะ
โอ้พี่น้องเอาเนี่ย น่ามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วหัวสอง
โอ้
โอ้ยแม่ขาด
อ่าน
ทำไมแตก
ว่าตัวมันมาแตกแล้วเสียมไปสับ
อืมมันแตกกลางคุณแม่
อันนี้มามาเลยเลยกูคนหนีเลย ฝนตกป่าห้องกับคนขึ้นกันแล้วฝนตกกันอยู่ เออบาย
โอ้หัวหน่อยพี่น้อง ยังไม่เต็มที่เลย นะครับ เจออีกแล้วอู้เป็นสับหลบเนาะ
อุ้ย อุ้ย ครับจังอุ้ยไข่ในอยู่ตัวละ
อุ้ยหัวบักงามหนึ่ง นี่
อ่านี่ตัวละ
โอ้ยงามอยู่งามอยู่ครับพี่น้อง สวยๆครับ
อืม
สองติ่งครับพี่น้อง สองติ่งสองติ่งสองติ่ง สองติ่งติ่งนี้ไม่มีหัว เบิ่งอีกติ่งหนึ่งครับ อืมมาแล้วครับ นี่ นะครับหัวหนึ่งครับผมพี่น้อง อุ้ยหัวปักงามหนึ่ง
อุ้ย หมดดีค่ะ
หมุนมึงกึ่งเลย นานหัวกำลัง
มันมันกึ่งขึ้นมาขึ้นหน่วยไข่
หัวมันงามทีเดียวครับผมพี่น้องทำเลย
เรื่องงาม
สวยๆครับมันแซงป่า
อยู่ฟังฟัง
ฟางแดด
ฟังเดียว
ใส่พี่สี ฟางแดดใส่เพิ่งโอ้ยสับเปื้อนจ่อย
ปืนจับ
พ่นน่ะ
ใส่กระตาเนี่ย
ขาใส่หัวดีหัวหนึ่ง เม็ดสับหรือเปล่าพี่น้องเอ้ย แดดแดดพี่น้อง แดดซองครับแดดซองนี่ว่าเห็นหัวมันปานใดเด้อครับผม <laughs> หัวมัน
ไงน้ำอ้อย
เป็นหัวหนึ่งครับผมพี่น้อง เจาะลงกับซับโลดซับโลด โอ้ย พี่น้อง สับแล้วครับ โอ้ยหัวมัน โอ้ยโอ้ยเหงาไม่หาง <laughs> นึกว่าหัวมัน โอ้ยพี่หัวมัน เมื่อกี้ซับมองนี้พี่น้องผม นึกว่าหัวมันครับ ขาวเป็นแบนเลยตรงนี้ นึกว่าหัวมันพี่หัวมันอยู่พี่ครับผมพี่น้อง โอ้ หัวมันติดกับเงาไม้ครับแปะแหลดแปด ครับ ลงอีกแล้วพี่น้อง นี่ก็ลงครับตรงนี้ก็ลง นี่ก็ลงพี่น้องครับ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไร เยอะแยะเลย ว้าว ว้าว โอ้ยอันนี้บ่เป็นหัวจ้ะพี่น้อง สามติงครับ สามติง สามติงสามติง สิมีหัวบ่ครับนี่ โอ้มาแล้วหนึ่งหัว
อืมมันมีเหงามันเลยของมัน
โอ้หนึ่งติงสองติง บ่มีอย่างเลยครับผมพี่น้องมึงไง หนึ่งติงนี่ครับอันนี้ครับ ติงนี่เป็นหัวอยู่ครับผม มาแล้ว ครับหัวสวยอยู่หัวสวยอยู่ครับ ลงติงดีดีครับผมพี่น้องแต่ว่าหัวเพิ่นบ่ใหญ่ครับ อันนี้ได้อยู่ครับหัวนี้ หัวนี้ได้ต้มได้หนึ่งอยู่พี่น้อง หัวข้างในนี่ครับเป็นหัวสิพี่น้อง หน่อยแห้ง มันลงครับน้องติงดีพอดีเนาะ
ใหญ่เลยนะ
หัวหนึ่งครับพี่น้อง ขาแพแวะมาจะใส่พวกครับผม โอ้ยหัวมัน หัวมันเหรอเนี่ย นี่หรือมัน มึงเนี่ย พี่น้องเสมออิดเท อืมงัดเอาแล้วพี่น้อง
ถ้าเจ้าเด็กหัวใหญ่ว่าจักมันกลหัวหน่อยหัวหน่อย
ถอนหายใจ
มันก็หอนเอาก็เอา
ที่ตู้ก็จะกิน เห็นดีบ่ เห็นนี่เห็นนี่บ่
ฮะ โบ
เออ
ใส่ละ
ดีมันสีซับมันสีซับโอ้ยงามอยู่
มันจะเป็นหัวไหมโอ้ย
งามอยู่งามอยู่เอาซ้ำนี่ละกินหัวใหญ่ไร
กำลังพอดี แม่นพันธุ์ถึก โอ้ <coughs> เอ้านี่เด้จริงนี่
คนละอันนะ
เอ้าเอ้าอีลิต
คนละอันเลย
นี่ยังนี่ <coughs> แต่สิมีหัวบ่มีเด้
เราไม่รู้มันอยู่ในดิน ลงแล้วตัวนั้นสักลงแล้วพี่สี
โอ้
หัวใหญ่ๆนี่แม่เนาะ หึ อย่าว่าสับเด้อ ออกแล้วออกแล้ว อุ้ยสวยๆเลย งามอยู่งามอยู่สีเหลืองอีหุยเลยพี่น้อง
นี่บนไหน
มีเว้ย
<laughs> ฟังซะ ใส่ละบัดนี้
อ๋อก็เป็นคนละหัวบาด
อืม ว่าสิเอาหัวนี่
โอ้ย
จักสิมีหัวบ่มีดอกเอาคือติงไว้แท้
หยุดหยุดหน่อย เดี๋ยวมันหลวม
บ่
นั่นออกแล้ว
อืมใช่
เก๊เก๊เก๊
<laughs>
โอ้ยหนึ่งได้อยู่ดอกนั่นหัวใหญ่หัวงามเลย
เอาเป็นหนึ่งว่าซั่น
เอา
หัวบ่ไง
หัวปาดด้วยใส่ไป
สิได้หัวนี่ หัวบ่เอาหัวก็สิพอปานกันนั่นล่ะ โอ้ยมันเบิดแล้วมันไง
โอ้มีมันใหญ่ดอกตัวนี้ มันผูกอีหลี
แต่ว่ามันเหนียวดีดิ เจ้าละเอาบ่เปิดมันหน่อย้
โอ นี่ดีครับผมพี่น้องครับ
มันหน่อยแล้วก็บ่
ลงแล้วหนึ่งหัวครับ โอ้ยลงสองติงพี่น้องลงสองติง พอแล้วพี่น้องพอแล้วเอาดิ
สองติงแห้งสีเยกออกสองหัวแห้งสีหน่อย
อือ
จ้า
งามอยู่งามอยู่พี่สี
ปาด พอมันใหญ่หรอก
โอ้ยใหญ่สับไหนเนาะ
พอมันใหญ่หรอบัด
<laughs> หัวมัน
เอ้ยแม่นตัวพอจริงก็ดีใจปะ
โอ้ จริงก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยพอได้ขุดพอได้นั่นเอา จากสมองหนึ่งพี่น้อง โอ้หัวนี่งามอยู่พี่สี น่ะ
ดีเด่นหัน
บีเล่นจากสองชั่วโมง เออ
ว่านี่ ตั้งกล้องจากกระทิมตู้ใส่หนีไป
โอ้
นี่
ย คือออกวะ
เออคือว่า
โอ้ยหัวนี่พี่สี
เห็นเล่น
มาจะใส่วะ พุ่นน่ะซับจอยพี่น้อง
ตัวสิได้หัวมันเลยจ้ะพี่น้องมันหกแล้วจ้ะ
มันก็จะคือต้องได้คือออกแล้ว
อืม
มันมันอยู่ในปุ่ม
โอ้เงามันอยู่บักดึกเห็นบ่ โอ้หอนแท้
โอ้ยพี่น้อง เล็มไปให้ยายหนึ่งไปวัดก่อนครับ
โอ้ยหนี
ใส่กาแฟสามซองพี่น้องมือ
แม่มองหันนั่น
เนี่ยก็
หกหกนั่นคือคือออกให้แน่นั่น
มันมันมีบ่เราอยู่หั่น
จักแล้วไปเบิ่งซะก่อนคือออกก้นเบิ่งผลแล้วจักสิจัก
นี่
จักมีบ่มีลอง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 
มันสิยากมันสิยากอีหยังภาษาคือออกซื่อๆเบิ่ง
บ่ ใจเห็นแนวใด
เนี่ย มันสิยากภาษาคือ
ระวังเด็ดหลายหูกว่าเขา เอาล่ะ จะเพิ่มหูอีกละ
อืม เปลี่ยนไปลายบ่
เอาบ่บัดนี้ก้นลงไปบัดนี้
อืม
ไปก้นบัดนี้
กวนแม่
ก้น
เฮ็ดป่านี่จักมีบ่มีมันน่ะ โอ้ยดังปึงเหรอ
พูดหมางมันคือไปอยู่หมดเลย
อ้าว เฮ็ดอยู่นี่มาคือไปอยู่พุ่นบาน
พูด เฮ็ดพิษหมองแล้ว
เฮ็ดผิดหม่องแล้วผู้บอกก็บอกบ่โล
บอกตัวเนาะหมุนยุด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 เยอะ
มันสิมีหัวพอถามหัวบ่ อืม มนนะเป็นมนก็บ่เอาออกแค่ได้พี่น้องมนเฮ็ดกูซูกูซูอยู่
เดี๋ยวไป
เพิ่นมน เพิ่นมนเพิ่นเฮ็ดกูซูกูซูอยู่สิพี่น้องหดข้อหดอยู่ บ่อันอันเอาออก
แล้วโอ้โหว่ามีวิธีเอาออกง่ายปาน โดดคอมบัดเดียว มุนเอาหา โดดใส่บาทเดียวมุนเอาหา
อ้าวมันก็เป็นมันก็เปลี่ยนอีหลีเนาะ
เออ ผมมาเด้อมากวนมันพี่น้อง
โฮมพร้อม
เป็นนี้
เปิดไปมากวนได้บัดนี้แปลนแล้วบัดนี้
แฟนละห่มนี่มาเด้อมากวนสนน้ำกัน มันบ่อืดอยู่นี่ใส่ละ เอ้าเห็นเห็นเห็นเหงามันอยู่ใส่
โอ้ย
ลุงไง
ฮ้อน
โอ้ย มันหอนมันหอน
ต้องหอดทั้งออกพี่น้องแล้วเบิ่งมัน เบิ่งมันนำกันครับผม
มีหัวมันบ่เหงามันไง
ใช่ เนี่ยมันเป็นติ่งบ่
จัก ก็กี่ว่ามันเห็นเหงามันอยู่ใส่ นั่นดิ
เอองอมันตัวนั้น วู้นี่เดี๋ยวลูกหัวแล้วแม่นบ่น่ะ
เตียว
ข้านอีหยังสันมาแต่ไสข้านตัวนั้น
กันก็มันจะพูดพูดพูด
อืมไปดึง
โอ้ มันอ่อนบ่แม่นบ่ คงบ่ถึง ถ้าเอาหัวไปกินแล้วว่าจ้า นั่นฟ้าแล้วตัว
อืม
น่ะ
วู้นั่นนั่นนั่น
คนแล้ว ตัวนี้คือ
โอ้ตัวนี้เป็นตะมีแท้ นี่เป็นตะลงติ่งแท้ ลำใหญ่บ่ลูก ก้อนขี้ดินว่ามัน ก้อนขี้ไถ
นี่ดิลงเลย
ลงแล้วปะ
เออ
ลงแล้วครับผมพี่น้อง เป็นหัวบุ๊บบุ๊บพี่น้องเอ้ย
คุ้มค่าเฮ็ดบ่เนาะ
ผมคาโดดใส่ ก่อแฟงบุ๊บบุ๊บพี่น้อง เอาไปจ่อกลางพอดี
ให้มันหน่อย
โอ้ย
มันเป็นหัวใหญ่บ่ได้ดอก
มันก็เป็นหัวใหญ่สับแล้ว
นี่
เงาพ่อเงาบ่ปะนี่
เออมันอยู่นี่เพราะว่าอยู่ไสก็จำบ่ นี่ดิ
อีหลี
น้ำข้านไปใส่ถอน
ปิดคลิป
อีหยัง สิพ่ออะไรทำบ่คีบ
ลุงลุงลุงก่อนอุ้ยยังอ่ะพี่สีหัวมัน ลงหันเอานี่ออกซะเอานี่ออกซะ อืม หัวมันอยู่หันพี่สีหัวมันอยู่หัน
ใส่หรอ
นั่นแล้ว
โอ้ยมันลงหลายเถอะ
ก็ลงติ่งหลายแท้
สิมีพ่อหัวบ่เนาะ
ลงหลายปุ่นเนาะนี่นี่นี่อันนึงนี่ นี่ที่สับด้วยนี่นี่
มึงออก บ่ได้นึ่งมึงอ่ะ โอ้ยล่ะว่าแล้วตัว
เสร็จแล้วหัวมัน นี่นี่หัวนี่สิใหญ่ คานแก่ โอ้ยพี่น้องหัวมัน ได้อยู่หัวนี้ได้อยู่
ดินมันอันนี้ว่าจะ ดินมันยังเกิน
โอ้ย
<laughs> ซ้ำไข่นกกระทานี่โอ้ยเนาะ
โอ้ย
มันสุดหรอ
แต่มันแสบอีดีได้มองนี่เนาะ
แม่นดิน
ดินเพิ่นอันนี้พี่น้อง
มันคือเหนียว เอ้ามันสุดที่ทางนี้เมื่อกี้นี่ไง
จะซับขาดบ่หรือว่ามันสุดวะ
จ้าเอ้าจำบ่ได้
มันปุ่มลงมองเดียวบ่ฮะ
มันโคตรลงมองเดียว
นี่อันหนึ่งหัวหนึ่ง เอาบ่ได้
ปลูก
ปลูกบ่นี่ ปลูกบ่เอาจากหัว
เอาเบี้ยวๆนี่ปลูกซะเออ
อืม ขาดใส่ละ
อืม ค่ะเออ
นี่นี่ลงติงลงติง
ใส่
เอาผมแม่
ลงอยู่แต่ละ
ฮะ
ลงอยู่ คือบ่มีอันไง
ใส่ เอาลงอีหลีนี่นี่นี่หัวมันเห็นบ่นี่
ใส่ อืมมันได้เห็นอยู่ ใส่ ใส่ละอ๋อพี่
อืม
อีลีนมาพี่อี
อืม
มันแม่นอยู่บ่มันหลุดแล้ว
หืม
มันสุดแล้วนี่โอ้
เอา โอ้พี่พี่พี่ งอมันงอคักๆเลย นั่นลงอีกเลย ลงอีกเลยนี่ ลงซื่อนี่
โอ้ยกันดิน
ผู้คมจิตกับพังกูโพแล้ว โอ้ยคือเจาะไกลเถอะ
เจาะใส่สัตว์ อุตส่าห์งัดเพื่อไปได้ไงโอ
โอ้้ย
ยเนาะ
บังแง มันไม่สมศักดิ์ศรีเลย
โอ้ เฮ็ดอย่างดีวันนี้
โอ้ย
สิคนเอาหัวใหญ่ๆมันลงเลิกโหด
นั่นลองไปหันอีก นั่นนั่นไปหันแล้วไปหันแล้ว มีแท้ละดินแม่นี่ ก้นก้นไปถึง
มันลงเลิกมันบ่หัว
ครับ โอ้ยบอแม่ มันหัวน้อย
เฮ็ดเล่น เพิ่นมันไปปลูก
อู้ได้อู้หัวนี่งามอยู่ครับพี่น้องครับหัวสุด
<laughs> พอได้หนึ่ง
พอดีหนึ่งกินครับหัวนี้
เดี๋ยวมันบ่กล้าส่งหรอกมันน้อย
อืมผมส่งให้ดอกครับผม
<laughs>
พี่ฉีกระยับใส่ถุงคือเก่าแล้วครับ
ก็ผม มันมือนี่ก็ประมาณนี้ครับผมพี่น้อง <laughs> ได้ หัวกะโหลกแหล่ครับ หัวเป็นตาฮักอยู่ครับผม อมลอมแอมแรมครับ ประมาณนี้ครับมือนี้ก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้สำหรับนี้สักก่อนเด้อครับพี่น้องครับ คอยพบกันคลิปหน้าฝากฝากติดตามเป็นกำลังใจให้บ้าบอยนี่ด้วยครับ บ้าบอยดินถิ่นอีสานพี่ดินถิ่นอีสานครับสามีอีสานพ่อเลาะครับ กระท่อมน้อยสามหลังครับลูกหลานยังฝากความหักแพงจากพี่จากน้อง เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานอยู่ด้วยครับผมมื้อนี้มาพร้อมทีมงานมือสุขุสุขคนคือเก่าแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวบอยก็ขอไว้สำหรับนี้สักก่อนครับพบกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า บาย
พี่น้อง หมูเพิ่นอยู่ข้างในเพิ่นครับ อยู่ข้างในเดี๋ยวที่ไปหาหมูก่อนครับวันนี้ครับผมพี่น้องครับ ขอติดตามกันคลิปหน้าครับ
บ่ลง